ครับสวัสดีครับถ้าเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยพี่น้อง
Þetta er alveg þægilegt.
Já.
โคตรว่าเบิ่งอากาศฟ้าจังหน่อยเตะวันตาม สายหิมะตกครับสโนว์
Það er pínustöngin að neðan.
Ég var aðeins að stríða Heiðu um daginn, sko.
อากาศตอนนี้น่าสิติดลบอยู่เท่าใด
Ég var ég að fara eitthvað á æfingu í hádeginu eitthvað.
จนมื้อเย็นเบิ่งเบิ่ง
Vinnufélagarnir tóku símann, svo voru þeir að runka með um allt.
เบิ่งที่ ละมีแต่สโนว์เลยขาวๆ
Ég eitthvað, ég Ég alveg, ég skil þetta ekki, ég var á æfingu.
เย็นจ่อยๆเอามือออกข้างนอกนี่มันอย่างนี้เลย
Það verður að vera smá sólskin í þessu, sko.
ลบเท่าใด
ศูนย์องศา
หืม
ศูนย์องศา
Nei, þetta var gott að sjá hvað börnin er og svona.
ฮะ
ศูนย์องศา
ศูนย์องศาบ่คือเย็นครับแท้
อ๋อมันหิมะเนาะ
ศูนย์องศาครับเย็นครับ
Þá síminn hjá börnunum.
หิมะตก เมื่อสั่นครับหนาว
Þú veist, þegar eru úti- hérna úti í höll þá hringir maður, hringir, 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 hringir og svarar enginn af því síminn er bara einhvers staðar allt annars staðar í einhverjum poka og þeir eru út á vellinum að spila.
มันจอแบบ
Já, já. Þeir eru eins og þarna, það er eiginlega komið minni af mér hérna bent með iPhone þarna, ég var að vinna við jobb á skóla, hann var alltaf að leggja símann frá sér sko. <laughs> Og alltaf bara, ég var bara komið minni það, ég vildi, vildi, vildi lána mér símann, ég er að finna símann minn.
จีโน่ใส่เสื้อใส่เสื้อหมวกขาวหนาว เย็น
Og, já, já, já.
สตาร์ท สมจีโน่ เอาไปบ้านเนาะ ไปดิล่ะแล่นขึ้นไป เอาส่งให้จีโน่จีโน่แล่นสวมวิ่ง ว้าว
นอนหลับก็คือเป็นสีนี่วะโอ้
มันเย็น
เย็น
เสียบเข้าไปหนดีล่ะมายืนยังอยู่เลย
Það er einhver gæði sem eru bara berleggja, sem alveg nagla þetta er svona,
เสียบหาช่องเมืองบ้านนี่ล่ะเออ
það
Berleikja.
að það heita bara Magni eða eitthvað, svona grjóthart nafn skilur.
บกล้าเขาบ้านว่าจีโน่เขาใหญ่โหดเลย
Æ,
เพียงข้อเขาเนี่ย ปิดหนาเลยพี่น้อง
Þetta.
เราอาจบชัด
Þetta var ekki til í gamla daga, svona undirföt eða eitthvað.
Nei, ég veit það.
เอาสักสามสี่นาทีห้านาที
Ég man
พอครับเย็น
yngri bróðir minn, yngsti bróðir minn, hann Tómas, hann átti hérna, hann átti eina svona, svona hlífðarbuxur sem voru svona ekki snjóbuxur í dag, þetta er ekki í dag, þetta var svona eitthvað svona þunnar,
เปียกหมดเหรอ ทั้งตัวโน่ทั้งอ้ายฝน
Já.
ég man mér fannst það rosalegt að hann ætti bara svona alvöru eitthvað,
เนาะเป็นอย่างยีเนาะหมอเบอร์สิบ
maður er örugglega búinn að vera
เออแล่นขึ้นไป
rosa mikið
แล่นขึ้นไป
mjög blautt
พี่โน่แล่นขึ้นไป อืมเขาแย่งได้สัก
Líka eins og ég bara, þú veist,
เนาะลามหนาวะ
fyrsta október, þá er ég bara kominn í
เอาบานเนาะ
Hlíðarlandið og er bara í alltaf, sko, bara undir vinnubuxum.
eftir að, eftir að fara á golfið.
อืม
Og ullarsokkum.
หลุดมาแล้วหลุดเออ โอ้สลับขาหลอกอีก
Bara óþægilegt að vera kalt.
อ้าวส่งให้เขา
Ekki sem þetta regla.
ไล่สีเสียคือกันโพด
อืมเสือมันสีคือกันเนาะ
เสียสีคือกันแต่ว่าคนละลายอยู่สีคือกัน เอาเขายึกเขายึก อืม เตะขึ้นไปก็ไปวางเฮ็ดหยังจับเตะขึ้นไปแห้งๆนี่นะเออ เอาบาดนี้เอาเอา โอ้ขนาด เจ้าหน้าที่เราเมื่อยังเย็นอยู่ เมื่อกำบ่เข้าแล้ว
Hann alveg spólar boltinn sko, hann bara.
Já.
มือแดงหมดแล้วพี่น้องถุงมือบ่ได้ใส่ เอาหมอนี่บ่มีคนต่อขากะโหลกเลยเมินซะเนาะ
Jóhannes, það stökkva inn og kíkja á strákinn.
Já.
โรงกีฬาใหญ่บ่พาเด็กน้อยเข้าเตะในโรงกีฬาโคตรก็ได้ ตื่นแต่เจ็ดโมงแปดโมง
Ég er bara í bæ núna, handboltamót tólf. Það er nóg að gera.
เนาะ
Hvað er það?
สี่นาที
Saminu.
เมื่อ เมื่อเย็น นะครับ
Bara einhverjir fimm leikir í röð held ég.
โทรศัพท์สิน็อกเลยนี่จังซี่เย็นแฮง
Þetta er hérna, það var eitt lið sem var eitthvað aðbúið fyrir. Mér var alltaf ekkert COVID vesen maður.
นี่แหละเด็กน้อยเป็นตาเป็นไข้บัดเป็นไข้แล้วก็ ยากอีกเรียกว่าเป็นโรคเรียกว่าไปตรวจอีกมันก็จั่งซี้ทีนี้พาเด็กน้อยเตะบอลจั่งซี้
ว่าแต่จักหน่อยเหรอ
ทั้งผู้ใหญ่คือกันมื้ออื่นขาดซะว่าบ่ไปเฮ็ดงานซะบ่เย็นปาน <laughs> ลาป่วยซะบ่
Hvað er það?
เย็นแรงกลับไปสิได้หากินยาไว้อยู่ครับ บ่ไหวจั่งซี้ หิมะตกเลยนะฝุ่นขาวฝุ่นรุนหมดเลย เอ้าเขายึก
น้องปลาแลนเหรอ
ยีโน่เย็นแล้ว
เย็น
แล่นบ่ออก แต่คันบ่แล่นแฮ่งหนาว เตะขึ้นไป <laughs> คือสิอยู่บ่เตะขึ้นไป เอ้ยเอ้ยไปไป เอาบาดนี้เอา
Það vonaði einhvern veginn að United vinni í kvöld, eða í dag.
เฮ้ยเป่ามันเล่นดีเว้ย
Það er miklar líkur á því.
เล่นเออ
เนาะแลน หันไปเลย
Nei, ég myndi bara svona fimm núll eða eitthvað.
โอ้มือแข็งแล้วเว้ย
Skrif mig heitan og þú í gær hvernig þú færi. Ég giska á
จีโน่ย่างบ่ออกแล้วจีโน่หุ่นทาง หนึ่งก็เตะอยู่ทางหุ่น
fjögur núll. Já.
โต๊ะเปลี่ยนบ่มีเลยมาครบคน
ขาลงมายังมาเบิ่งขาวเบิ่งขาว
ของเขาเรามีโต๊ะเปลี่ยนหาหกคน ทางของก็บ่มีฮอดโต๊ะเปลี่ยน
ไม่ได้หน่อยมากอ่ะ
เอ้า
หน่อยมาก
Segir þú þessu púllarnir í gær, voru á leikinn eða?
ยังไม่ไหวเปลี่ยนนะทีมละครั้งละ
โอ้ถ้าเย็นบ้านบ่พากันมาดอกเว้ย <laughs>
Æ, við erum svo ógeðslega opnir alltaf, varnarlega skilur.
คันฮู้ว่าสโนว์ตกสิเย็นปานบ่มาพอเม็ดเด้นี่
Já. Við vorum að fá alveg í fyrra leik tvö bara svona hraðaupphlaup á okkur og
กลับไปก็เป็นไข้เป็นไข้ยากอีก ทั้งยากโรงเรียนทั้งยากหมอเด้อพี่น้องแล้วเขาไล่ตรวจอย่างเดียวเด้อคันเป็นไข้นี่ ป้องกันไว้ก่อนเด้อไอซ์แลนด์ เอาบาดนี้เอาส่งติล่ะ เอาทีมเขาตัวนี้ เดี๋ยวสีคือกันโพดเด้
อ๋อโอ้ตีลังกา
จะเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ มือแข็งหมดละ
แม่เจ้าเปียกคือแม่ข่อยบ่ แม่ข่อยคือเปียกคัก
มันก็สิเปียกตัวมันอ้ายเนาะ อ้ายความเย็นก็ถือความร้อนหันใจออก
หนาเป็นสิว
นี่ เอา จั่งซั้นล่ะตัดกำลังก่อน <laughs> นั่นแหละพี่น้องพอหอมปากหอมคอครับเย็นมือ มือแดงหมดเลย มือมือ อืม
เปียกว่าเปียก
เนื้อเย็นจนมือกำบ่เข้าอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆ เตะบอล ท่ามกลางสายสโนว์ เหมือนท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ บ่ไหวดอกโจกทุ่งก่อนเย็นแฮง เอ๊ะ จบบ่นี่ ขาปุ่นๆเลยพี่น้องเลย ไว้เอาเอา ใส่เอา เอาใส่เอาเสื้อก่อนนี่เขากิน
ไม่หิวน้ำ
ใส่เสื้อเย็น
ไม่เดี๋ยวไม่ได้
โอ้รอก่อนเนาะ
เขาเป็นควาย
<laughs> เออเย็นแฮง
เขา
เลยเป็นบ่เนี่ย
เออเขาเป็นผีบ้าเขาเป็นควาย
ใคร
คนที่เอาดิโน่ลงในแล้วคนนี้
ไหน ก็พี่บอกว่าให้จัดการมันคืน
เขาเป็นบัฟฟาโลเลย
<laughs> เพราะที่มันดึงกันเลยทำไมไม่จัดการมันคืนเลย
ก็คนคนเตี้ยเขาจัดการให้
เนี่ยคนเบอร์เก้าหรือเบอร์อะไร ผู้สาวเด็กหน่อยกำลังสิเตะบอล
เขาจัดการให้ติโน่แล้วเขาเอามาไว้
นะ ไปสตาร์ทรถก่อนหนาว นี่ยิ่งกำลังสิเตะ บ่หนาวอ่ะนี่กางเกงเอ้ย โอ้ยสโนว์ตกใส่หน้าคือแสบใช่ปะสโนว์เม็ดบ่เนี่ย เฮ้ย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 เอาละครับเย็น
โอ้ว่าแต่ตะกี้โตหนาว
เย็นมากเลยกุญแจรถหายนี่เพราะแห้งเลยนี่ นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> เบิ่งที่ราคาปุรุนเลยพี่น้อง แน่นอนเลยในเย็นดีดีพุ่น เบิ่งที่สนามเขาเลย